สวัสดีครับ วันนี้ลุงโอ๊ตกับน้องสแตมจะมาเอาตัวรอดใน map มัธยมซอมบี้นะครับ มาดูกันว่าจะรอดได้ถึงกี่วันเนาะ
อ้าวเร็วๆ
ปืนสั้นก็ยังดีเอาปืนหน้าไม้มาเนี่ยนะ
พ่ออย่าลงอย่า
สำรวจอยู่ เจอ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 
ปุ้ง
โอ้โห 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 โอ้ยในห้องก็มี โอ้โห ทางเดินก็มี พี่แจมมาช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้ พ่อจำใต้ปืนแล้วเนี่ย
เอ้า แล้วพ่อจะได้ปืนได้ไงอะ
ข้างล่างไงพ่อ
อ๋อ อ๋อ วันที่ว่านี่คือวันที่เราอยู่เงี้ยเหรอ อ๋อ มีเวลาจำ
หนึ่งหนึ่งโอ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วชปอตมาชปอตพ่อชปอตมา บอกแล้วพ่อชปอตมา
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อขึ้นตามไป
ปอตมาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขึ้นไหมหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ยิงเพื่อนยิงเพื่อน
เพื่อนรอให้อยู่ คนนั้นเหรอบอส
ฮะ
หัวแดงอะนะ
มึงไม่ใช่อันนี้มาชมไป โอ้ย เจ็บ
ปืนก็ ให้มาซะ โอ้โห เพื่อนโดนกัดแล้วมั้ง พ่อต้องไปยิงเลยป่ะ
ได้ ระวังโดนกัดด้วยนะพ่อพ่อเป็นฝ่ายล่อให้จำหน่อยเออ ข้างหลังบุ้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 ง
โอ้โห เราโดนล้อมแล้วพี่แจม
นะจะจะ
โอ้ โห คนนี้ก็ดันใส่เสื้อเหมือนซอมบี้เลย เพื่อนกำลังลงไป เราไปกับเพื่อนนะ หลายๆคนหน่อย ช่วยกันยิง
ไอ้ใช่งั้นแต่เราระวังหลังให้ ไปตามระวังขับบนให้นะแต่ขับบนมันลงมาตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อไอ้ อืดปืนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห เห็นหัว เห็นหัวอยู่ โอ้โห ให้เพื่อนไปล่อก่อน โอ้โห
ยิงให้หมดนะ
เราต้องมีปืนที่มัน
นี่ ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วให้มัน
กระสุนเยอะกว่านี้หน่อยฮะ
มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่ตอนนี้ยังเข้าเติมอยู่โอ๊ยแต่ตกกัน อันนี้
โอ้กระสุนหมด กระสุนเราหมดเลยตอนนี้ โอ้โห
อันนี้ นะ
เพื่อนก็ไม่ไหวแล้ว พี่แจมเราหนีขึ้นข้างบนก่อน เราลองมีปืนดีกว่านี้หน่อย
ไปยิงข้างบนดีกว่าไหม
ใช่ใช่ใช่ขึ้นแล้วเพื่อนเราก็หนีมาเหมือนกันละ พี่แจมเพื่อนลงไปแล้ว เร็ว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 ช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โห เพื่อนโดนซอมบี้ล้อม
ก็ขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ ก็ขึ้นไปได้ยัง ไงอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกโอ้โหพี่แตมยิง
บูม ไอ้แมว พ่อเร็ว ไอ้แมว อยู่ตรงนี้ดีกว่าปัง
โอ้ย
บูม
ซอมบี้วิ่งหนีเข้าห้องเรียนเหรอนี่ไงโอ้โห
บิง ฮะ ปัง
โอ้ยหืม
เอาดูครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ชั้นบนเนี่ยพ่อหนีขึ้นมาก่อนนะ พี่แตมไปอยู่ไหนล่ะ
ล่าง ยิงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหได้ละปืนใหม่
อ่ะ เนี่ยว่าเราลงไปข้างล่างเลย
นี่แหละ นี่แหละปืนที่เราต้องการ
อ่ะอ่ะเลยเลย ตามมา ไปอย่าพึ่ง อ่ะเราขึ้นไปดีกว่า
เพื่อนเคลียร์เพื่อนเคลียร์ละเพื่อนเคลียร์ละ เพื่อนเคลียร์ละ
ไปดีกว่า
ขึ้นไปไหนอะ
ขึ้นไปชั้นบนชุดไง ยังว่าชัมปอนมันจะมาแล้ว เพราะฉันว่าชัมปอนมันจะมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อ๋อบอส
ปอดมาเลยแงวอะไร อย่างนี้อะไรเงี้ย นี่สิบนัดนี่สิบนัด
อ๋อถ้าเรายิ่งอยู่ได้หลายวันปืนเราก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ถ้าได้ปืนใหม่อ่ะมันจะยิ่งฉุกฉุนเยอะขึ้น
อ๋อ
เนี่ยมันยี่สิบนัดเนี่ยได้ อ่ะ
ถ้าตายถ้าตายเราก็มาเป็นหนึ่งใหม่อะเหรอ
อ่ะฮะ เลเวลหนึ่งปืนตัก ปืนธนู เราไม่ยอมตาย ถ้าเราไม่ยอมตายใช่ไหมเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเดือน
ไม่ยอมไม่ยอม
ห้าเดือนเจ็ดเดือน
อ้าวเพื่อนเป็นซอมบี้ ยิงทิ้งไปสิโอ้ยดิ้นเลย
ว่า คนไหนไปช้อปปิ้งให้ตามยิงมั่ง
คนไหนชื่อสีแดงนั่นน่ะนั่นน่ะยิงเลยยิงเลย
อย่าชัดชัดแป๊บ
ยิงเลยนั่นวิ่งมากัดเพื่อนแล้วนะ ยิงนี่เลย พี่เป็นซอมบี้พี่จะมาเลือกปืนทำไม
ก็ยิงทิ้งเลย เขาจะได้มาเลือกปืนนะ
นี่ไงซอมบี้เหรอโป๊เขาให้โห โอ้ยมีมีมี เออ มีผู้หญิงขอความช่วยเหลือ มีผู้หญิงขอความช่วยเหลือ
บูม
คุ้มกันให้ คุ้มกันให้สาวๆ ผู้ชายปล่อยตาย ผู้ชายถ้าผู้ชายปล่อยตาย
เฮ้
เห็นผู้หญิงใส่หมวกสีแดงอะ พ่อจะคอยคุ้มกันผู้หญิงใส่หมวกสีแดง
อืม
ซอมบี้กัดเขาแล้วข้างหลัง พ่อยิงให้
เฮ้ยเบคอนอย่ามาปังเช
อือฮึพ่อมาดูผู้หญิง หมวกแดงเป็นไงบ้าง อ้าวเรียบร้อยแล้วผู้หญิงหมวกแดงวิ่งกระเตงกระเตงแล้วกลายเป็นซอมบี้แล้วพี่แตม เดี๋ยวรอเขาหยุดก่อน หยุดแล้วเดี๋ยว
ไม่ส่งคอให้
จะสงเคราะห์
ให้กลายเป็นคน
เรียบร้อย
ไอ้ชอบใจชอบนะ
ไปยิงบอสแป๊บเดียวเอง กลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้วสาวน้อย สาวน้อยกลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว
เออ
อืม
อุ้ยเบคอนอะไรนักหนา ได้ได้ได้ปืนไปแล้ว เอาได้ปืนไหนแล้วนะ เอ๊ะทดสอบอืม พ่อ ปืนปืนเนี้ยมันเลยชนะไปแล้วนะ
ปืนย้อยเนี่ยเหรอ
อ่ะฮะ ปัง
มาก่อนปิดคลิปเราลงไปลุยข้างล่างเลยไหม
เออ ไม่ รู้จักเปล่าเออเปิดล็อกเก็ตปิ้วตัง เอามันยิงขึ้นไปได้ด้วยนะ ช้าตึง แล้วขบวนยิงไปก่อน อาเดมยิงขบวนก่อน
ย้อย ย้อย
ตรง
ย้อยลงไป
เจอจะมา ช้าตึง ช้าตึง
โอ้เจอเรายิงสองคนนี้ซอมบี้ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณผูดผง โอ้โหพี่แตม พี่แตมฆ่าได้สี่สิบตัวแล้ว
ว้าว
อุ้ยตกใจหมด
สำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย